ตอนนี้ทีมงาน ก้องเมืองนนท์นะครับ ถมดินรอบบ้านนะโดยใช้หน้าดินนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านชลดานะครับ วันนี้ก็เที่ยวที่ 8 แล้วนะครับ อีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะวันเสร็จเกือบ6 โมง
ริมบ่นี่จังได
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ฮะ
ผมมา
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปวัด
ข้าวภาษา โอ้ย
มีหลังคามีไซส์แกลลอน1 แกลลอนได้15 ตารางเมตร